บทบาทใหม่ของโจแอล คินนาแมน พร้อมลุยแม้สูญเสียการได้ยิน The Silent Hour ภาพยนตร์แอคชั่นทริลเลอร์ส่งท้ายปี มงคลเมเจอร์ มงคลเมเจอร์ ได้ปล่อยตัวอย่างซับไทยและภาพนิ่งชุดแรก ออกมาให้ได้ชมกันแล้ว ซึ่งเผยให้เห็นโจแอล คินนาแมน นักแสดงมากฝีมือจาก The Suicide Squad ซีรีส์ Altered Carbon ครั้งนี้กลับมาพร้อมบทบาทใหม่สุดท้าทายกับแฟรงค์ชอ นักสืบยอดฝีมือประจำกรมตำรวจบอสตัน เรื่องราวของแฟรงค์ชอ ที่กำลังขาขึ้น แต่แล้ววันหนึ่งเขาต้องกลายเป็นผู้สูญเสียการได้ยินอย่างถาวรหลังจากประสบอุบัติเหตุ ครั้งใหญ่การเปลี่ยนแปลงและการสูญเสียครั้งนี้ทำให้แฟรงค์ต้องห่างหายจากแวดวงสอบสวนไปนานนับปีจนกระทั่งถูกดักกี้สเลเตอร์ รับบทโดย มาร์คสตรอง จาก คิงมัน เพื่อนสนิทของเขาจากหน่วยปราบปรามยาเสพติดชักชวนให้ทำคดีร่วมกัน เพื่อทำหน้าที่เป็นล่ามในการสอบสวนพยานคนสำคัญที่เป็นผู้พิการหูหนวก รับบทโดย แซนดราเมแฟรงค์จาก Season of Love แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันทำให้เขาและเธอต้องตกเป็นเป้าจากการถูกไล่ล่าในซากอาคารปิดตายที่กำลังจะถูกทุบทิ้ง เมื่อไร้การได้ยินมีเพียงทางเดียวคือเขาต้องใช้ทุกทักษะที่มีและใช้ประสาทสัมผัสอื่นแทนการได้ยินในการต่อสู้กับเหล่านักฆ่าเพื่อปกป้องเหยื่อคนสำคัญให้รอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ ภาพยนตร์แอคชั่นทริลเลอร์ที่ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องจริง การันตีความเดือดโดย แบรด แอนเดอร์สัน ผู้กำกับมากฝีมือที่เคยฝากผลงานสุดประทับใจอย่าง Section 9 2001 The Machinist 2004 และ The Call 2013 The Silent Hour วันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ The Silent Hour เป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญอาชญากรรมอเมริกันปี 2024 กำกับโดยแบรด แอนเดอร์สัน เขียนบทโดยแดนฮอนและนำแสดงโดยโจเอล คินนาแมน แซนดรา เมแฟรงค์ เมคีฟีเฟอร์ และมาร์ค สตรอง ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2024 โดย Republic Picture 16 เดือนหลังจากอุบัติเหตุระหว่างทำงานทำให้เขาสูญเสียการได้ยิน นักสืบตำรวจบอสตันและคู่หูของเขาถูกดึงเข้าสู่ความขัดแย้งที่คุกคามชีวิต พวกเขาต้องปกป้องพยานคดีฆาตกรรมหูหนวกที่อาศัยอยู่ในอาคารอพาร์ตเมนต์ที่เปราะบาง ลินช์ผู้ร้ายนำทีม อาชญากรและตำรวจทุจริตที่ตั้งใจจะกำจัดพยานเพื่อป้องกันไม่ให้เธอให้การเป็นพยาน ก่อให้เกิดความตึงเครียดภายในอาคารอพาร์ตเมนต์ในเดือนตุลาคม 2022 มีการประกาศว่าคินนาแมนได้รับคัดเลือกให้แสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ ในเดือนพฤศจิกายน 2022 มีการประกาศว่าสตรอง ได้รับคัดเลือกให้แสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ ในเดือนมกราคม 2023 มีการประกาศว่าแฟรงค์และฟีเฟอร์ได้รับคัดเลือกให้แสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2024 มีการประกาศว่า Republic Picture ได้ซื้อลิขสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายภาพยนตร์แบบเพย์ทีวีในอเมริกาเหนือและเอเชีย ซึ่งถ่ายทำในมอลตาและโตรอนโตในปี 2023 ในเดือนเมษายน 2023 ถ่ายทำในตัวเมืองคิดเนอร์รัฐออนแทรีโอ